คุณเคยมีอาการแบบนี้หรือเปล่า คิดช้า หลงหลงลืมลืม นึกไม่ออกว่าตัวเองจะทำอะไร อาการเหล่านี้หมายถึงคุณต้องรีบกลับมาบริหารสมองเป็น2เท่ากันแล้ว ก่อนที่โรคความจำสั้นนั้นจะถามหา การบริหารสมองคือการบริหารร่างกายในส่วนที่สมองควบคุม โดยเฉพาะกล้ามเนื้อคอร์ปัสแคโลซัมซึ่งเชื่อมสมองสองซีกเข้าด้วยกัน ให้ประสานกันแข็งแรง และทำงานคล่องแคล่ว อันจะทำให้การถ่ายโยนข้อมูล และการเรียนรู้ของสมองสองซีก เป็นไปอย่างสมดุลเกิดประสิทธิภาพ ช่วยให้เกิดการผ่อนคลาย ทำให้สภาพจิตใจเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ เกิดความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาว มีอารมณ์ขัน มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าบริหารปุ่มสมอง ใช้มือซ้ายวางบริเวณไหปลาร้า คลำหาร่องหลุมตื้นๆ โดยมือขวาวางไว้ที่ตำแหน่งสะดือ ให้นวดบริเวณนี้ประมาณ 30 วินาที จากนั้นสลับตำแหน่งมือทั้งสองข้าง ถ้าปุ่มขมับให้ใช้นิ้วทั้งสองข้างนวดขมับเบาๆ วนเป็นวงกลมประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาที ถ้าปุ่มใบหู ให้ใช้นิ้วโป้งและก็นิ้วชี้ จับที่ส่วนบนสุดของใบหูทั้งสองข้าง ให้นวดไล่ลงมาจนถึงติ่งหู เบาๆ ทำซ้ำๆหลายๆ ครั้ง ถ้าบริหารปุ่มสมอง ปุ่มขมับ และปุ่มใบหู ช่วยกระตุ้นประสาท และเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ช่วยการพูดอ่านเขียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ฝึกการเคลื่อนไหวสลับข้าง ช่วยกระตุ้นความจำ การมอง และการคำนวณกะระยะ ท่าที่ 1 นับ 1 ถึง 10 ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา มือซ้ายชูนิ้วชี้ตั้งขึ้นเป็นนับ 1 มือขวาให้นิ้วชี้ขนานกับพื้น นับ 2 ให้เปลี่ยนเป็นมือขวาชู 2 นิ้ว ส่วนมือซ้ายชี้นิ้วขนานกับพื้น นับ 3 ให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือซ้าย 3 นิ้ว มือขวาก็ให้นิ้วชี้ขนานกับพื้น นับ 4 ให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือขวา 4 นิ้ว นับ 5 ให้เปลี่ยนชูมือซ้าย 5 นิ้ว นับ 6 ให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือขวา ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วก้อย นับ 7 ให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือซ้าย ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วนาง นับ 8 ให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือขวา ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วกลาง นับ 9 ให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือซ้าย ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วชี้ นับ 10 ให้เปลี่ยนมาเป็นกำมือขวา ท่าที่ 2 จีบ L ยกมือทั้งสองข้างขึ้น ข้างหนึ่งให้ทำท่าจีบ ส่วนอีกข้างหนึ่งให้ทำรูปตัว L ทำสลับกันไปมา 10 ครั้ง ท่าที่ 3 โป้ง ก้อย ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ข้างหนึ่งทำท่าโป้ง ส่วนอีกข้างหนึ่งทำท่าก้อย ทำสลับกันไปมา 10 ครั้ง ท่าที่ 4 แตะจมูกแตะหู มือขวาแตะจมูก มือซ้ายแตะที่หูขวา ลักษณะไขว้กัน และเปลี่ยนมือซ้ายแตะจมูก มือขวาแตะที่หูซ้าย ทำสลับกันไปมา ท่าที่ 5 แตะหู มือซ้ายอ้อมไปที่หูขวา ส่วนมือขวาอ้อมไปจับหูซ้าย เปลี่ยนมาเป็นมือขวาอ้อมไปจับหูซ้าย ส่วนมือซ้ายอ้อมไปจับหูขวา ทำสลับไปมา ท่าสุดท้าย ท่าผ่อนคลาย ใช้มือทั้งสองข้างประกบกันในลักษณะพนมมือเป็นรูปดอกบัวตูม โดยให้นิ้วทุกนิ้วสัมผัสกันเบาๆ พร้อมกับหายใจเข้าออก ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที ช่วยสร้างสมาธิเป็นการเจริญสติ การบริหารเป็นประจำช่วยลดความเร็วของคลื่นสมอง ช่วยเปลี่ยนคลื่นเบต้าเป็นอัลฟา ซึ่งเป็นภาวะที่สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด รู้อย่างนี้แล้ว มาบริหารสมองเป็น2เท่ากันเถอะ